เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวย วิวธรรมชาติบรรยากาศดีให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ แปลงนี้เรียกได้ว่าซื้อที่แถมบ้านกันไปเลยนะครับ ที่ดินวิวทุ่งนานะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ กว้างขวาง เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาทำบ้านพักอยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศก็ได้ครับ มีสระน้ำให้ด้วยนะครับ วิวทุ่งนามีเพื่อนบ้านครับอยู่อาศัยได้จริง การเดินทางสะดวกสบายครับ ใกล้ร้านค้าเซเว่น ซี เจ โลตัสเอ็กเพรสครับไม่ไกลนะครับ พื้นที่ถึง หกไร่ 2งาน หกสิบแปด ตารางวาครับ แถมบ้านหลังนี้ให้ไปอีกหนึ่งหลังนะครับ ค่าที่ดินก็คุ้มๆแล้วนะครับ ถือว่าแถมบ้านมาเลยสุดจะคุ้มนะครับ ยกแปลงเพียง หนึ่งล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินถึง หกไร่ สองงาน หกสิบแปด ตารางวาครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อาชีพเป้าที่ดินสวยๆทำเลดีๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวบ้านก็สภาพดีนะครับ สภาพดีพร้อมอยู่ได้เลย ทาสีรีโนเวทใหม่อยู่ได้นะครับ ประตูหน้าต่างนี่อย่างดีนะครับ ประตูนี่หลายหมื่นเลยครับ ประตูไม้ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆตัวบ้านภายในตัวบ้านก่อนครับ ปูกระเบื้องก่อฉาบอย่างดีนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็เก็บกวาดทำความสะอาดอยู่ได้เลยครับ หรือถ้าอยากให้สวยก็ทาสีรีโนเวทปูกระเบื้องใหม่ ก็สวยเหมือนใหม่เลยนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลสามโก้ครับ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ใกล้เซเว่น ซี เจ โลตัสเอ็กเพรสครับ ใกล้โรงพยาบาลอำเภอสามโก้ครับ การเดินทางสะดวกสบายครับ เจ้าของขายเองนะครับ ราคาก็สามารถต่อรองได้ครับ ราคานี้ก็เปิดมาในราคาเบาๆนะครับ ราคาเจ้าของ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ประตูนี่นะครับ ประตูบานคู่บวกวงกบอย่างเงี้ยนะครับ ราคาหลายหมื่นนะครับ สามสี่หมื่น ห้าหมื่นก็มีนะครับ ตัวนี้ก็น่าอยู่ราวสามสี่หมื่นนะครับ ประตูนี้คุ้มๆนะครับ บ้านสวยๆที่กว้างๆครับ นี่นะครับ มีสระน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาทำเป็นสวนทำศาลาริมน้ำอะไรก็เหมาะนะครับ ก็ประยุกต์กันได้ต่อรองกันได้ครับ รีวิวดูบรรยากาศด้านบนนะครับ เรื่อยๆครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ